ชุดคลัตช์นะครับในมิตซู Mirage นะครับ วันนี้เราก็ จะพาเพื่อนๆไปดูว่าเราสมควรจะเลือกเป็นเกรดไหนดีนะครับ เพราะว่าบางคลิปที่ผมทำไปเนี่ยบางที มันจะมีเกรดรองหรือเป็นของแท้ห้างเนี่ย เราสมควรจะให้เพื่อนๆเลือกแบบไหนอะไรยังไงนะครับ วันนี้ก็เป็นคิวของมิตซู Mirage นะครับ ว่าเราจะสมควรจะเลือกเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับเผื่อใครที่อยากจะรู้แล้วกำลังใช้รถรุ่นนี้อยู่แล้ว ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนเนาะแล้วยังไม่รู้ว่าจะเลือกแบบไหนอะไรยังไงครับ เดี๋ยววันนี้เราก็ จะมาแนะนำนะครับสำหรับแผ่นคลัตช์ของรถรุ่นนี้นะครับ ว่าสมควรจะเลือกแบบไหนอะไรยังไงครับ เดี๋ยวไปดูเลยว่ามิตซู Mirage เนี่ยเราจะเลือกชุดคลัตช์เป็นชุดไหนกันดีครับ นี่คือชุดคลัตช์ของมิตซู Mirage แบบที่ผมบอกไปเมื่อตะกี้นี้นะครับ คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดผมจะแนะนำให้เพื่อนๆเปลี่ยนก็คือ อยากจะให้นะครับเปลี่ยนแบบครบเซตแบบนี้เลย มันก็คือจะมีหวีคลัตช์หรือจานกดคลัตช์นะครับ แล้วแต่คนจะเรียกเพราะมันเรียกได้2แบบนะครับ แล้วก็แผ่นคลัตช์นะครับ แล้วก็ลูกปืนคลัตช์นะครับ ถ้าเกิดเปลี่ยนเซตแบบนี้เลยอ่ะมันก็จะจบ นะครับ แต่ทีนี้วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำบอกว่าถ้าเกิดใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่แล้วนะครับกำลังจะเปลี่ยนไอ้ชุดนี้ก็คืออยากจะแนะนำให้เป็นของแท้เบิกห้างเลย เพราะว่า ราคาของแท้เบิกห้างกับราคาของเกรดรองเนี่ย มันก็จะผิดกันแค่นิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่ผมมองว่าสมควรจะให้เพื่อนๆเป็นของแท้เลยเนี่ยก็จะแนะนำให้เป็นของแท้เลย นะครับ ก็แค่มาบอกให้เพื่อนๆว่าเฮ้ยพี่ถ้าเกิดเราใช้รุ่นนี้อยู่ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแล้วก็แนะนำเป็นของแท้เลยเพราะว่าราคามันไม่ได้ห่างกันมากนะฮะสำหรับใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่ก็ ดูนะครับ ใคร เจอปัญหาอะไรก็สามารถทักเข้ามาถามได้นะครับ ใครอยากรู้อะไรก็สามารถทักเข้ามาถามได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สั้นๆเท่านี้นะครับ ใครดูว่าดูคลิปผมแล้วว่ามีสาระความรู้ก็ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ จะได้ทำคลิปการเลือกดูอะไรได้อย่างถูกวิธีและถูกต้องแล้วก็ประหยัดเงินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ เท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ